สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Mafia Game of Survival ปี 2016 วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูของเรานั้นจะไม่สูญหาย และวิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย เนื่องจากมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารให้ยุ่งยาก โดยใช้เพียงแค่ ID Line เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายค่ายมาดูกับพวกเราได้ แล้วก็ยังแจกเงินรางวัล 50,000 บาททุกๆ สิ้นเดือน ถ้าหากสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย ในปี 2072 ณ กรุงมอสโก มีรายการเกมโชว์ที่มีชื่อว่ามาเฟียกำลังเปิดตัวในซีซั่นที่ 57 ซึ่ง Game Master ก็ได้อธิบายกฎกติกาเอาไว้ จะมีผู้เล่นทั้งหมด 11 คน โดย 9 คนนั้นจะมีฐานะเป็นพลเรือน ส่วนอีก 2 คนจะมีฐานะเป็นมาเฟีย ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าฐานะของพวกเขาเว้นแต่ระบบของคอมพิวเตอร์ จุดประสงค์ของพลเรือน คือค้นหาและไล่พวกมาเฟีย ในขณะที่พวกมาเฟียก็ต้องแกล้งทำเป็นพลเรือน เพื่อไล่พลเรือนออกไป ในทุกๆวัน พวกเขาจะโหวตกันว่าจะเตะใครออก ซึ่งคนที่ถูกเตะออกจะถูกกำจัดโดยไม่มีข้อยกเว้น หรือพูดง่ายๆก็คือ เกมนี้เดิมพันด้วยชีวิตนั่นเอง แต่ในทางกลับกัน ผู้ที่ชนะเกมนี้จะได้เงินรางวัลถึง 1,000 ล้านรูเบิล หรือประมาณ 360 ล้านบาท หากเหลือพลเรือนและมาเฟีย อย่างละ1คนในรอบสุดท้าย ก็จะถือว่ามาเฟียได้รับชัยชนะโดยอัตโนมัติ หลังจากจบคำอธิบาย ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 11 คนก็ประจำที่ ซึ่งมันเป็นเก้าอี้ล้ำสมัยหน้าตาประหลาด แล้วก็มีโดรนเข้ามาสแกนรหัสของผู้เล่น เพื่อระบุฐานะให้กับพวกเขา ในขณะที่โดรนกำลังทำงาน Game Master ก็เริ่มแนะนำผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน ซึ่งคนแรกก็คือลูก้า เป็นมหาเศรษฐีวัย 85 ปี ที่ใช้ยาแผนปัจจุบันทำให้ตัวเองดูอ่อนกว่าวัย เขาเป็นสิงห์พนันที่มั่นใจในโชคลาภของตัวเองเป็นอย่างมาก เขาก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมเกมนี้ เพื่อหาความตื่นเต้นในชีวิต และคนต่อมาก็คือหลานเอาแต่ใจที่กำลังรอให้เขาตาย แต่ลูกาก็ตั้งใจว่าถ้าเขาตายในการแข่งขัน หลานของเขาก็จะไม่ได้ทรัพย์สมบัติจากเขาเลย ผู้เข้าแข่งขันคนถัดมาก็คือเอลี วิศวกรหนุ่มวัย 38 ปี ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เขามีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น เอลีจึงตัดสินใจ จะเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อหาเงินก้อนสุดท้ายให้กับครอบครัว ซึ่งภรรยาของเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้ เพราะเธออยากให้เขาใช้ช่วงเวลาสุดท้ายกับเธอและลูกๆ และที่สำคัญ เธอก็ไม่อยากเห็นเขาตายออกทีวี ทว่าเอลีก็เพิกเฉยต่อคำร้องขอของภรรยา เพราะเขาก็อยากให้ครอบครัวได้อยู่อย่างสุขสบายหลังจากที่เขาจากไป ผู้เข้าแข่งขัน2คนถัดมาก็คือบุชเชอร์กับอีวาน เป็นนักโทษที่ได้รับโอกาสจากรัฐบาล โดยไม่สนว่านักโทษเหล่านี้จะก่อคดีความร้ายแรงมาจากไหน ถ้าหากพวกเขาชนะ พวกเขาจะไม่ได้เงินรางวัล แต่จะได้รับอิสรภาพแทน ในตอนนั้นการแนะนำตัวถูกขัดจังหวะ เมื่อ game master ถามถึงฐานข้อมูลของผู้เล่น ซึ่งพวกเขาทั้ง 11 คน ก็ยืนยันว่าตัวเองมีฐานะเป็นพลเรือน หลังจากนั้นการโหวตสังหารครั้งแรกก็เริ่มขึ้น ท่ามกลางผู้ชมและเหล่าครอบครัวที่ลุ้นกันจนตัวโก่ง คอนสแตนติน หนึ่งในผู้แข่งขัน เขาได้ตัดสินใจว่าจะไม่ลงคะแนนเสียงในรอบนี้ แต่มารีกลับลงคะแนนโหวตให้คิวเลียน โดยที่ไม่ได้ลังเล ซึ่งปีเตอร์ก็สนับสนุนเธอด้วยอีกหนึ่งเสียง แล้วในทันใดนั่นเอง บุชเชอร์ก็ตระหนักได้ว่า เขาเคยเห็นมารีกับปีเตอร์ออกทีวีด้วยกัน ภาพก็เลยตัดให้เห็นถึงอดีตของมารี เธอเป็นนักบัลเล่ต์ชื่อดังวัย 24 ปี และปีเตอร์ก็เป็นแฟนหนุ่มของเธอ ทั้งคู่เป็นคู่รักที่รักกันมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง มารีประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เธอต้องตัดขาทิ้ง และใส่ขาเทียมตลอดชีวิต ทว่าขาเทียมสังเคราะห์กลับมีราคาแพงเกินคาด นั่นก็เลยเป็นเหตุผลทำให้มารีเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อหาเงินจ่ายค่าเทียม ส่วนปีเตอร์ก็เข้าร่วมเพื่อช่วยเธอ และตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาขายของส่วนตัวไปเยอะมาก เพื่อเอาเงินมาช่วยเธอ แต่มันก็ไม่พอ หลังจากได้รับรู้เรื่องราวของมารีและผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ก็ได้ตัดสินใจว่าเธอมีพันธมิตรในการแข่งขัน พวกเขาจึงร่วมกันโหวตสังหารเธอเป็นคนแรก ปีเตอร์จึงพยายามเข้าปกป้องแฟนสาว โดยการเปิดเผยฐานะของตัวเองว่า เขานั้นเป็นมาเฟีย แต่ทว่าเวลาก็หมดลงซะก่อน มารีจึงกลายเป็นเหยื่อคนแรกที่ถูกเลือก และทันทีที่ฐานะของเธอถูกเปิดเผยว่า เธอนั้นเป็นพลเรือน เก้าอี้ของเธอก็เลื่อนเข้าไปในลูกกลมๆสีดำๆขนาดใหญ่ ภายในลูกกลมลึกลับนั้น มารีถูกทำให้หมดสติ และเริ่มเห็นภาพจำลอง ความกลัวที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอ เธอพบว่าตัวเองอยู่ในป่าลึกลับ ในคืนที่พายุโหมกระหน่ำ และทันทีที่ฟ้าแลบลงมา เธอก็วิ่งหนีด้วยความกลัวอย่างสุดชีวิต และต้นไม้ก็หลายล้อมบังคับให้เธอ วิ่งตรงไปที่หน้าผาอย่างไม่มีทางเลือก จนในที่สุดมารีก็กระโดดลงหน้าผา และถูกสายฟ้าฟาดกลางอากาศจนเสียชีวิตไปในที่สุดทันใดนั่นเองร่างของเธอก็สลายหายไปจากโลกหลังจากนั้น Game Master ก็ประกาศเริ่มโหวตสังหารครั้งที่2ทันทีที่การโหวตจบลงโดรนก็บินเข้ามาหาเหยื่อรายต่อไปซึ่งผู้โชคร้ายคนนั้นก็คือบุชเชอร์และเมื่อเขารู้ตัวเองว่าถูกโหวตนักโทษหนุ่มก็ดูถูกทุกคนว่าพวกเขาโง่และปัญญาอ่อนในขณะที่เก้าอี้ค่อยๆพาตัวเขาไปในลูกกลมสีดำๆและภาพก็ได้ย้อนกลับไปในอดีตบุชเชอร์เขาได้ผ่านการประเมินทางจิตวิทยาก่อนเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งนักจิตวิทยาก็มีคำถามมากมายแต่คำตอบของบุชเชอร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักเขาเอาแต่สาบานและสัญญาว่าจะไม่กลัวสิ่งใดทั้งนั้นแต่เขากลับยอมรับว่าเขาไม่อยากตายอย่างคนงี่เง่าเมื่อการจำลองในลูกแก้วเริ่มขึ้นบุชเชอร์ก็พบว่าตัวเองอยู่ในโคลิเซียมที่น่ากลัวพร้อมกับ gladiator 2คนที่ทุบตีเขาอย่างไร้ความปราณีท่ามกลางเสียงโห่ร้องของฝูงชนบุชเชอร์ก็เลยลุกขึ้นมาโต้กลับจนสามารถจัดการกับ gladiator 2คนไปได้ซึ่งเพื่อนนักโทษก็ลุกขึ้นแสดงความยินดีและส่งเสียงเชียร์ให้กับเขานั่นก็เลยทำให้นักโทษหนุ่มคิดว่าตัวเองได้รับอิสรภาพแล้วแต่ทันทีที่เขาก้าวถอยหลังเขาก็สะดุดล้มทับแท่งโลหะจนทำให้เขาเสียชีวิตทันทีทันทีที่บุชเชอร์ตาย Game Master ก็ประกาศโหวตสังหารครั้งที่ 3 ซึ่งครั้งนี้ผู้เข้าแข่งขันมีเวลาโหวตถึง 8 นาทีคอนสแตนตินเป็นคนแรกที่พูดขึ้นมาว่าเขารู้แล้วว่าใครคือมาเฟียและภาพก็ได้ตัดไปให้เห็นถึงอดีตของชายคนนี้ในตอนเป็นเด็กคอนสแตนตินมีความสามารถเกี่ยวกับญาณทิพย์เขาสามารถทำนายอนาคตและพอโตขึ้นเขาก็เริ่มปรากฏตัวในรายการทีวีและทำงานเป็นที่ปรึกษาระดับชาติซึ่งความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขามันก็คือความตายกลับมาที่การแข่งขันคอนสแตนตินก็ประกาศว่าปีเตอร์เป็นมาเฟียปีเตอร์ก็เลยถามกลับด้วยความสงสัยว่าถ้าเขาเป็นมาเฟียจริงเขาคงไม่ปล่อยให้มารีตายในเมื่อเขามีอำนาจที่จะบอกได้ว่าเธอเป็นพลเรือนคอนสแตนตินก็เลยบอกเหตุผลว่าก็เพราะนายต้องการเงินเพื่อช่วยตัวเองยังไงล่ะและนายก็ไม่คิดจะแบ่งเงินให้กับพลเรือนที่เหลือด้วยส่วนปีเตอร์เองก็ไม่ได้สนใจคำกล่าวอ้างของคอนสแตนและโหวตสังหารคอนสแตนซึ่งเอลีกับลอร่าก็โหวตให้คอนสแตนด้วยเช่นกันทว่าคนที่เหลือกลับโหวตให้ปีเตอร์ปรากฏว่าปีเตอร์ไม่ใช่มาเฟียแต่กลับเป็นพลเรือนและนั่นก็หมายความว่าคอนสแตนโกหกเพื่อกำจัดผู้เข้าแข่งขันและภาพก็ได้ย้อนให้เห็นถึงการประเมินทางจิตวิทยาของปีเตอร์โดยสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือน้ำทันทีที่เขาถูกส่งตัวเข้าไปในลูกกลมๆลึกลับมันก็จำลองสถานการณ์ให้ปีเตอร์อยู่ในเรือลำเล็กท่ามกลางมหาสมุทรที่น่ากลัว และปีเตอร์ก็ดิ้นทุรนทุรายเพื่อขึ้นมายังเกาะที่น่าขนลุกเพราะว่าเขานั้นกลัวน้ำแต่ทันใดนั่นเองก็มีรูรั่วเกิดขึ้นปีเตอร์ก็เลยพยายามใช้มือปิดรูรั่วเอาไว้แต่มือของเขากลับถูกบาดจนเลือดไหลลงสู่ทะเล และในไม่ช้านักฆ่าแห่งท้องทะเลก็เริ่มเข้ามาปีเตอร์จึงพยายามจะพายเรือขึ้นฝั่งแต่น้ำก็ทะลักเข้ามาทำให้เรือของเขาจมลงอย่างช้าๆชายหนุ่มจึงใช้ไม้แทงฉลามตัวหนึ่งและตัวที่เหลือก็รุมกัดกินเนื้อฉลามด้วยกันเองปีเตอร์จึงใช้โอกาสนี้หนีขึ้นเกาะแต่อย่างไรก็ตามแล้วเกาะที่ดังเป็นความหวังนั้นและทางรอดของเขากลับค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตาปีเตอร์ที่ลอยคออยู่กลางทะเลก็เลยกลายเป็นอาหารของฉลามแต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตปีเตอร์ก็ได้ยิ้มออกมาเพราะเขากำลังจะได้เจอกับมารีผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดหลังจากการตายของปีเตอร์การโหวตสังหารครั้งที่ 4 ก็เริ่มขึ้นซึ่งครั้งนี้เหล่าผู้เข้าแข่งขันมีเวลาในการตัดสินใจทั้งหมด 6 นาทีและภาพก็ตัดไปที่อดีตของวอเตอร์หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่เป็นอดีตทหารเก่าอายุ 45 ปีเขาได้ร่วมรบในสงครามหลายครั้งและผลจากสงครามนั้นก็ทำให้เขาป่วยเป็นโรค PTSD หรือโรคเครียดจากเหตุการณ์รุนแรงเขาจึงตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันนี้เพื่อให้มันตัดสินใจว่าเขาควรจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่เนื่องจากเขารู้สึกผิดเพราะความผิดพลาดในสงครามทำให้ทหารเกณฑ์รุ่นเยาว์จำนวนมากต้องมาตายก่อนวัยอันควรกลับมาที่การแข่งขันวอเตอร์ก็ได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับอีวานเพราะเขาเคยได้ยินคดีของอีวานในข่าวภาคเช้าซึ่งชาวเมืองก็ได้ตั้งฉายาให้กับอีวานว่าฆาตกรเด็กและภาพก็ตัดไปที่อดีตของอีวานซึ่งเขาเป็นเพียงเด็กนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งที่ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆยามค่ำแต่แล้วเขาก็ขับรถเร็วเกินขีดจำกัดจนทำให้เพื่อนสองคนเสียชีวิตในอุบัติเหตุอีวานจึงถูกตัดสินให้ติดคุกตลอดชีวิตดังนั้นความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาก็คือการตายอยู่ในคุกกลับมาที่การแข่งขันอีวานก็ยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนจะกล่าวหาว่าลอร่าดูคุ้นเคยกับวอเตอร์แต่ลอร่ากลับปฏิเสธและเธอก็โหวตให้วอเตอร์เป็นมาเฟียส่วนวอเตอร์เองก็โหวตเธอกลับทว่าลอร่าก็ได้รับการสนับสนุนจากลูก้าอีวานและเอลี่ความโชคร้ายในรอบนี้จึงตกไปอยู่ที่วอเตอร์ในขณะที่เขาเริ่มโวยวายเพราะความโกรธคอนสแตนก็โหวตเลือกเขาอีกเสียงวอเตอร์จึงได้รับเลือกให้เป็นเหยื่อรายต่อไป และทันทีที่ได้รับเลือกก็มีการเปิดเผยว่าวอเตอร์นั้นเป็นพลเรือนนั่นก็เท่ากับว่าตอนนี้พลเรือนถูกคัดออกไปแล้ว4คนแต่มาเฟียก็ยังอยู่ครบหลังจากนั้นวอเตอร์ก็ถูกพาเข้าไปในลูกกลมๆแล้วเขาก็พบว่าตัวเองได้ย้อนกลับไปในวันที่ทำผิดพลาดทหารหนุ่มจึงพยายามเตือนคนของเขาว่ามีการซุ่มโจมตีแต่มันก็สายเกินไป เมื่อศัตรูได้ตีวงล้อมและสังหารทีมของเขาทีละคนและบางครั้งการจำลองก็ทำให้กำแพงหายไปเพื่อเปิดโอกาสให้กับศัตรูโจมตีได้มากขึ้นวอเตอร์ก็เลยตัดสินใจ ออกมายิงกับศัตรูอย่างบ้าคลั่งแต่พอเห็นร่างของพรรคพวกที่นอนตายเกลื่อนทหารหนุ่มจึงรู้ทันทีว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วและในทันใดนั่นเองเขาก็ถูกศัตรูสังหารตายหลังจากการจากไปของวอเตอร์การโหวตสังหารรอบที่ 5 ก็เริ่มขึ้นเหล่าผู้เข้าแข่งขันก็ได้โหวตลอร่าจากนั้นก็ตัดไปที่อดีตของลอร่าในตอนนั้นเธอเคยมีบ้านมีงานที่ดีและมีครอบครัวที่น่ารักแต่ก็น่าเสียดายที่เธอนั้นเป็นคนติดเหล้าและไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ลูกๆจนลูกของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตสามีก็เลยทิ้งเธอไปลอร่าจึงใช้ชีวิตตัวคนเดียวมาตลอดเวลาระยะ 8 ปีและสิ่งที่เธอกลัวมากที่สุดก็คือความสูงแต่แล้วคืนหนึ่งเมื่อเธออยู่กลางถนนเธอก็ได้พบกับอุบัติเหตุและได้ช่วยชีวิตอีวานและเพื่อนของเขาเอาไว้ซึ่งระหว่างนั้นเธอก็ถูกพ่อแม่เด็กที่เป็นคนขับรถที่บังคับให้โกหกในระหว่างพิจารณาคดีกลับมาที่การแข่งขันอีวานตกใจมากที่ได้ยินสิ่งนี้แต่เขาก็ให้อภัยลอร่าเพราะเธอบอกทุกคนให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาบริสุทธิ์ทันใดนั่นเองลอร่าก็ถูกเปิดเผยสถานะว่าเธอเองก็เป็นพลเรือนก่อนจะถูกพาเข้าไปในลูกกลมๆและอยู่ในสถานการณ์จำลองที่เธอกลัวที่สุดซึ่งนั่นก็คือเครื่องบินพอบินไปสักพักสภาพอากาศก็เริ่มแปรปรวนส่งผลให้เครื่องบินได้รับความเสียหายก่อนที่มันจะค่อยๆพังจนในที่สุดร่างของลอร่าก็ถึงแก่ความตายหลังจากที่ลอร่าตายการโหวตสังหารครั้งที่ 6 ก็เริ่มขึ้นโดยผู้เข้าแข่งขันมีเวลาตัดสินใจทั้งหมด 4 นาทีซึ่งคอนสแตนก็เป็นคนแรกที่โหวตอีวานหลังจากนั้นก็เกิดการโต้เถียงเกิดขึ้นเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันซึ่งการโต้เถียงนั้นมันก็ทำให้เอลีรู้ว่าคีแรนกับเคทอาจจะเป็นพันธมิตรกันคีแรนก็เลยกล่าวหาว่าคอนสแตนตินเป็นมาเฟียส่วนอีวานก็กล่าวหาว่าอีลี่เป็นมาเฟีย และในไม่ช้าผู้เข้าแข่งขันก็ถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มคอนสแตนลูกาและอีลี่โหวตให้อีวานแต่ในทางกลับกันอีวานคีเรนและแคทก็โหวตให้กับคอนสแตนเมื่อผลโหวตออกมาเสมอกฎของเกมก็บอกอย่างชัดเจนว่าต้องเลือกตามเสียงที่ข้างมากดังนั้น game master จึงประกาศให้มีการโหวตใหม่ซึ่งลูกาก็ได้เปลี่ยนใจมาโหวตให้คอนสแตนส่วนคอนสแตนก็สร้างความตกใจให้กับทุกคนโดยการโหวตให้กับตัวเองหลังจากที่เขาเป็นผู้ถูกเลือกฐานะของสแตนก็ถูกเปิดเผยว่าเขานั้นเป็นมาเฟียเมื่อเข้าไปในสถานการณ์จำลองคอนสแตนก็ปรากฏตัวในขั้นบันได แล้วในทันใดนั่นเองก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาชนแล้วเรียกเขาว่าคุณปู่ซึ่งคำพูดของเด็กคนนั้นก็ทำให้คอนสแตนโกรธเป็นอย่างมากแล้วในทันใดนั่นเองเขาก็ได้เห็นตัวเองในกระจกที่เริ่มแก่ตัวลงอย่างรวดเร็วเขาไม่กล้าที่จะออกไปเจอใครในสภาพนี้จนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตคอนสแตนก็เริ่มหัวเราะให้กับความฉลาดของตัวเองเพราะจริงๆแล้วเขาก็กลัวถูกนอกใจไม่ได้กลัวความแก่หรือวัยชราเพราะความแก่สำหรับเขามันคือความตายที่งดงามทว่าจริงๆแล้วคอนสแตนเพียงแค่หลอกตัวเองเท่านั้นเพราะในใจลึกๆเขาก็กลัวความแก่มากที่สุดอยู่ดีหลังจากการตายของคอนสแตนการโหวตสังหารรอบที่7ก็เริ่มขึ้นซึ่งผู้โชคร้ายรายต่อไปก็คืออีวานที่มีฐานะเป็นพลเรือนแคทเสียใจมากที่อีวานถูกเลือกแต่อีวานกลับไม่ได้เสียใจเลยเพราะตอนนี้ทุกคนได้รู้แล้วว่าเขานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ชายหนุ่มจึงฝากความรักและความคิดถึงไปให้แม่ผ่านจอทีวีและขอโทษที่ทำหน้าที่ลูกไม่ดีแล้วในทันใดนั่นเองสถานการณ์จำลองก็พาอีวานเข้ามาอยู่ในคุกที่มีผู้คุมกำลังนำทางเขาไปยังลานประหารและในช่วงสุดท้ายของชีวิตอีวานก็จินตนาการว่าเขากำลังมีความสุขอยู่บนชายหาดกับแม่ก่อนที่ชายหนุ่มจะถูกผู้คุมยิงเสียชีวิตทันทีหลังจากการตายของอีวานตอนนี้ก็เหลือผู้เข้าแข่งขัน4คนสุดท้ายคนที่มีฐานะเป็นพลเรือน3และมาเฟียอีก1นั่นจึงทำให้เกมดูง่ายแต่มันกลับกลายเป็นเกมที่ยากขึ้นมาเนื่องจากการโหวตในรอบนี้ผู้เข้าแข่งขันมีเวลาตัดสินใจ2นาทีเท่านั้นในขณะที่ผู้เล่นกำลังถกเถียงกันว่าจะโหวตเลือกใครอยู่นั้นอีลี่ก็ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ของคีเรนกับแคทว่าพวกเขาเป็นคู่รักกันแล้วภาพก็ตัดไปในอดีตของคีเรนเขาเป็นเด็กติดเกมวันๆไม่ทำอะไรนอกจากเล่นเกมกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เจอกับแคทซึ่งตอนนั้นเธอเป็นเด็กสาวกำพร้าที่กลัวความสูงเป็นอย่างมากและก็กลัวทะเลทรายแล้วก็กลัวงูและด้วยความที่คีเรนเป็นเด็กเกเรมันก็เลยทำให้เขาเข้ากับแคทได้เป็นอย่างดีทั้งคู่ก็ต่างไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้เจอกันอีกครั้งในเกมนี้กลับมาที่การแข่งขันในขณะที่ผู้เล่นกำลังถกเถียงกันเพราะตกลงกันไม่ได้ว่าจะโหวตใคร และเมื่อเวลาหมดลงระบบจึงเลือกให้แคทเป็นเหยื่อรายต่อไปซึ่งฐานะของเธอก็คือพลเรือนและทันทีที่เธอกำลังพาเข้าไปในลูกกลมๆคีเรนก็กระโดดเกาะเก้าอี้ไปด้วยเพราะเขาสัญญากับเธอไว้แล้วว่าจะปกป้องเธอตลอดไปนั่นจึงทำให้ทั้งคู่ถูกพาเข้ามายังสถานการณ์จำลองท่ามกลางพายุอันดำมืดแล้วทั้งคู่ก็ยืนอยู่บนพื้นกระจกทันทีที่ขยับกระจกก็เริ่มแตกพวกเขาจึงตัดสินใจวิ่งไปพร้อมๆกันจนในที่สุดทั้งคู่ก็ตกลงมากลางทะเลที่อ้างว้างเมื่อทั้งคู่เห็นแสงไฟอะไรบางอย่างอยู่บนเขาพวกเขาก็รีบตามแสงนั้นไป แต่ทันทีที่เริ่มขยับก้อนหินรอบๆก็กลายเป็นงูตัวใหญ่และไล่ล่าพวกเขาทันทีหลังจากนั้นไม่นานก็มีสัตว์ประหลาดหน้าตาน่ากลัวปรากฏขึ้นซึ่งมันก็คือความกลัวภายในจิตใจของคีเรนชายหนุ่มจึงพยายามปกป้องแคทจากสิ่งที่ตัวเองกลัวมากที่สุดจนกระทั่งทั้งคู่ได้เข้าใกล้ภูเขาสามเหลี่ยมแสงสีขาวก็ส่องออกมาและเผาสัตว์ประหลาดตัวนั้นในระหว่างนั้นเองคีเรนก็สังเกตเห็นสามเหลี่ยมที่ห้อยอยู่บนคอของสัตว์ประหลาดชายหนุ่มจึงรวบรวมความกล้าแล้วแย่งชิงสามเหลี่ยมนั้นมาก่อนจะใช้มันสะท้อนแสงจากภูเขาและแผดเผามันจนกลายเป็นเถ้าถ่านหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เจอกับแท่งหินที่มีรูปร่างคล้ายใบหน้ามนุษย์โดยมีสามเหลี่ยมอยู่ที่ตาข้างซ้ายคีรันก็เลยใส่สามเหลี่ยมเข้าไปในตาอีกข้างหนึ่งแล้วในทันใดนั่นเองก้อนหินก็เริ่มเคลื่อนตัวแล้วก็เผยให้เห็นกับลำแสงที่พาพวกเขาไปยังบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าซึ่งเป็นบ้านที่แคทเติบโตมาและเธอก็เห็นว่าแม่แท้ๆของเธอเอาเธอมาให้กับบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยความเต็มใจคีแรนเลยพยายามเตือนเธอว่านี่ไม่ใช่ของจริงพ่อแม่ของเธอไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเธอไปเมื่อแคทพยายามเชื่อในสิ่งที่คีแรนพูดทันใดนั่นเองสภาพแวดล้อมรอบๆตัวมันก็ได้พังทลายลงแล้วทั้งคู่ก็ได้เผชิญหน้ากับ Game Master ซึ่งนั่นก็หมายความว่ายังมีพลเรือนและมาเฟียเหลืออยู่ในเกมในขณะที่รายการถูกตัดเข้าโฆษณา Game Master ก็บอกว่าคอนสแตนทำงานให้กับเขาเพื่อหาเงินทำลายเกมด้วยการเอาชนะมันโดยการใช้คีเรนและแคทเป็นเครื่องมือในเกมนี้พร้อมกับเปิดเผยว่าตอนนี้ทั้งคู่ยังติดอยู่ในสถานการณ์จำลองแต่เพราะผู้ชมส่วนใหญ่เบื่อที่จะเห็นความตายแล้วพวกเขาจึงตัดสินใจแสดงความรักของทั้งคู่แทนหลังจากความจริงถูกเปิดเผย Game Master ก็ปล่อยให้ทั้งคู่รอดชีวิตจากการเข้าแข่งขันได้อย่างปลอดภัยส่วนอีลี่ก็กลับมาหาครอบครัวแล้วเปิดเผยว่าเขาคือมาเฟียและเขาก็ชนะการแข่งขันพร้อมกับเงินรางวัลก้อนโตหลังจากได้รับเงินรางวัลมากมายมันก็ทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อได้อีก10 เดือนส่วนลูกาที่ไม่ได้เงินรางวัลเขาก็ตัดสินใจทิ้งลูกหลานของตัวเองและบริจาคทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของแคทส่วนแม่ของอีวานเธอก็ได้รับช่อดอกไม้เพื่อรำลึกถึงลูกชายผู้บริสุทธิ์ของเธอส่วนคีรันกับเคทก็ได้ไปเยี่ยมหลุมศพของคอนสแตนเพื่อเป็นการขอบคุณที่เขายอมเสียสละตัวเองในซีซั่นต่อมาคีรันก็ตัดสินใจกลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งเพื่อชิงเงินรางวัลก้อนใหญ่ที่เขาพลาดไปในซีซั่นที่แล้วและหนังก็ได้ตัดจบลง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปแค่ 4.3 คะแนน
อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix NF Theater